ผมเป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการสวัสดิการก็คือผมเป็น ในส่วนของประธานคณะกรรมการสวัสดิการของปีที่แล้วนะครับผม
คสช.
ก็คือ ปีที่แล้วเรายังไม่ได้ ในเรื่องของการท่องเที่ยวประจำปีนะครับผม แล้วก็เลื่อนมาจนถึงปีนี้ ก็อยากจะก็คือ
ก่อไม่อยู่เหรอ นั่งศาล
ขอแสดงความยินดีกับ พนักงานทุกท่านด้วยนะครับผมก็คือ
นึกว่าจะเกิดขึ้นกับคนอื่นนะเนี่ย
ที่
เรื่องนี้ไม่น่าเกิดขึ้นกับไปเนี่ย
ได้ ในส่วนของ
น่าจะเกิดขึ้นกับคนอื่นนะเนี่ย
สวัสดิการจำนวนนี้ด้วยนะครับผม
ก่อไม่อยู่เหรอ อยู่ข้างหลังไงไม่เห็นอยู่แล้วไม่เป็นไร
ตรงนี้รู้สึกว่า
เอาเหรอ
ครับ ลัคกี้ดอกันเลยไหมครับ
ถ้าเป็นคนอื่นที่จะไม่ว่าเลยนะ
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่กรณ์ครับเรียนเชิญครับนะ
你有讲一些
ไม่มีนอกไม่มีในนะครับ
你应该没有讲一些莫名其妙的吧？
นะขอบคุณมากนี้เพื่อคืนครับกับความเหน็ดเหนื่อยของพี่ครับ
应该还好。
นะที่เรา นะมาจัดเป็นทริปนี้ครับ นะ ก็ นะ เป็นหนึ่งรายชื่อตรงนี้ครับ โอเคครับ ประกาศได้เลยครับพี่
รายชื่อนะครับผม คุณ ยุพลพัฒน์ครับผมเรื่องแก้วครับ
อยู่ไหมครับ
อยู่ไหมครับผม
เอาเรียนเชิญครับตบมือผู้โชคดีหน่อยครับโอ้โห ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับก็เป็นนักกีฬาความเหน็ดเหนื่อยครับก็รวมรายชื่อของนะของเราทุกคนนะครับนะก็จำรายชื่อที่เขาเป็นคนได้นะครับนะ เรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับ แน่นอนครับทางกสเราก็อยากจะมีส่วนร่วมนะฮะกระเป๋าไป
พอดีเลยครับผมตรงนี้
ครับ
รู้สึกว่าเขาจะมีข่าวดีอยู่ ในช่วงเดือนนี้
อย่าบอกนะว่าพี่เขาท้อง
ไม่ใช่ครับ
ช่วงนี้มันมาแรงครับขออนุญาตข่าวดี
เขาจะมีรู้สึกว่าจะเป็น งานมงคลนะครับผมสำหรับ รู้สึกจะวันที่เท่าไหร่นะครับ
อ้าว
พอดีช่วงมงคลคือช่วงวันที่20
อ๋อ
22 23ใช่ไหมครับ
โอ้โหสวยอย่างนี้พี่ก็ยังไม่ได้แต่งด้วยอ้าวนะเดี๋ยวแล้วที่ตอนนี้คือเราเดี๋ยวเรามอบรางวัลก่อนนะครับแต่ว่าด้านโน้นครับ หันหน้าไปด้านโน้นเลยครับพี่ หันหน้าไปด้านโน้นเลยครับ รางวัลด้านโน้นครับ โอ้โห คือยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ครับเราเอางบที่เรา ไม่ได้จัดไปที่แล้วอ่ะ เป็นไงบ้าง โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ ไม่น่าเชื่อครับนั่นไง ดูดี
บอกฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน บอกกับฉันว่าจะทำได้ไหม กี่คนจะคอยเป็นหัวใจ ให้รักเธอง่ายได้
บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง ครั้งแรกที่นั้นรัก ครั้งแรกที่สองคน
เพื่อนๆเขาคงพี่น้อง HONCHUAN เขาคงสงสัย ว่า สองคนนี้ ขั้นตอนมันผิดอะไรไปหรือเปล่า เพื่อนเขารู้กันหมดแล้วว่า วันแต่งงานก็ระบุแล้วพรีเวดดิ้งก็ถ่ายเรียบร้อยแล้ว เหลืออย่างเดียวแค่แจ้งให้เพื่อนเขาทราบเป็นทางการว่าเมื่อไรจะแต่ง เมื่อไหร่จะยื่นซอง แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเกิดขึ้นได้ รู้อยู่ว่าถ้าเกิดเขาขอตัวเอง โอกาสที่ตัวเองจะตอบรับมันมีสูง แต่ก็ไม่ใช่ว่า โอกาสที่จะไม่ตอบรับไม่มี เลยทุกอย่างในโลกมันเกิดขึ้นได้ รู้อยู่ว่าถ้าเกิดเขาขอตัวเอง โอกาสที่ตัวเองจะตอบรับมันมีสูง แต่ก็ไม่ใช่ว่า โอกาสที่จะไม่ตอบรับไม่มี เลยขอโทษด้วยที่ต้องให้ทุกอย่างมัน confirm แล้วมันชัวร์แล้วว่ายังไงตัวเองชาตินี้ตัวเองก็หนีเขาไว้ไม่พ้นแน่นอน เขาคงต้องขอแต่งงานทีหลัง ก็ ทำไมต้องเป็นงานนี้ ทำไมต้องเป็นที่นี่ เราสองคน รู้จักกันที่ HONCHUAN พบเจอกันที่ HONCHUAN มีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยกันก็ที่ HONCHUAN ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายก็ที่ HONCHUAN แล้วถ้าจำไม่ผิด ก็ท่องเที่ยวประจำปีครั้งแรก เป็นครั้งที่เราตัดสินใจ จะรักกันอีกครั้ง เราก็รักกันอย่างจริงจัง เพราะฉะนั้น คงจะไม่มีสถานการณ์ คงจะไม่มีเหตุการณ์ไหนที่จะเหมาะสมกว่านี้อีกแล้วที่ว่าเขาจะขอ เขาจะขอม้าแต่งงานต่อหน้าพี่น้อง HONCHUAN ทุกคน ม้าจ๋า ม้าจ๋า แต่งงานกับเขานะ
แต่งเลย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 
ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับก็ถือโอกาสนี้เลยนะครับแฟนผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าเดี๋ยวจะบังคับให้พูดคำสองคำอยู่ มาไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็ใช้โอกาสนี้บอกกับเพื่อนๆเลยละกันว่าข่าวดีของเราคือเมื่อไหร่ครับ
วันที่ 23 ตุลานี้ค่ะ แล้วก็อยากเชิญทุกคนนะคะ เราจะมาจัดเลี้ยงที่นี่วันที่ 20 พฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะส่งการ์ดเชิญอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับโอ้
โอ้โห ขออนุญาตถ่ายรูปเป็นที่ระลึกสักรูปหนึ่งแล้วกันนะฮะ
ขอบคุณมากครับ ถ่ายรูปกันเลยครับ โอ้
โอ้โห